สวัสดีจ้าช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะมื้อนี้แม่เพรียว ชาแนล มาออกมาล่ามงัวค่ะเลี้ยงงัวแต่เช้าค่ะมื้อนี้ค่ะเพราะว่าสายๆสิบโมงก็สิเอางัวเข้าแล้วค่ะเพราะว่าไอ้แดดค่ะแดดแห้งค่ะ นี่นะคะมาล่ามแต่เช้าเด้อมาแต่หกโมงค่ะมื้อนี้ค่ะ เบิ่งค่ะ หญ้าก็เขียวปึ๊ดนะคะเพราะว่าฝนตกอีกสองสามวันนะคะฝนตกหันฝนตกปุ๊บกับหญ้าก็เขียวปุ๊บเพราะว่าเป็นหญ้าที่แม่เพียวปลูกค่ะเป็นหญ้าอี แพงกูล่าค่ะคือว่าอีปลูกแล้วก็ล่ามให้งัวเหยียบกินได้เลยค่ะบ่ต้องแบบ ไปตัดไปหยังเพราะว่าแม่เพียวหันปลูกประมาณเกือบสองไร่ค่ะ ประมาณเกือบไร่กว่าสองไร่นั่นแหละค่ะ คือบ่ได้ใส่ข้าวเลยค่ะใส่แต่ หญ้าอีแพงกูล่าเลยค่ะไฮนี้ไฮนี้ ถ้าไอ้ฝนตกแล้วก็แม่เพียวก็สิเริ่มเอาปุ๋ยมาหว่านนะคะนี่มาหว่านให้มันเขียวค่ะ คือไอ้ตอกลักไอ้ล่าม ให้งัวกินแบบอิสระนะคะแบบ ย่างกินได้เลยบ่ต้องไปตัดเป็น เป็นล่อเป็นล่อยู่ให้เพิ่นค่ะแบบนั้นเพิ่นบ่ค่อยกินค่ะเพิ่นอยากเหยียบค่ะ แปลงตัวโน้นกับไอ้เป็นแปลงไอ้ เป็นแปลงไอ้หญ้าไอ้ไนนะคะตัวโน้นนะ ทางต้นมะข้อเพิ่นหญ้าไนค่ะ เกิดแล้วค่ะตกสองสามมื้อก็เกิดค่ะ นี่ค่ะ เป็นหญ้าที่เราปลูกเองเนาะ ตอนแรกกับแม่เพียวก็สิมาปล่อยให้เพิ่นเองย่างอีกกินหญ้าอิสระแทนนี้แหละค่ะจะปล่อยประมาณสักบ่ายสามบ่ายสามแม่เพียวก็เริ่มปล่อยแล้วค่ะกินจนถึงห้าโมงเย็นหรือหกโมงเย็นค่ะ ค่ะบ่มีฝนมากอะกินถึงหกโมงเย็นนะคะเพราะว่าหกโมงเย็นทางบ้านเฮานี่ยังบ่มืดค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ สังเกตหกโมงเช้านี่แจ้งแล้วค่ะแดดแดดหกโมงเช้าเลยนี่ ค่ะ ออกแต่เช้าหลายเพิ่นก็บ่กินหญ้าค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็อยากอันนั้นเด้อนี่ บ่ค่อยกินหญ้า จะกินก็ประมาณ เด็ดเด็ดแห้งๆค่ะแล้วกับลัดบ่ายค่ะลัดบ่ายหันกินดีค่ะ เอาออกมาล่ามประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองนี่ กินดีค่ะกินดีแต่ก็ ล่ามก็ไม่ได้ล่ามตากแดดค่ะล่ามอีกอยู่ให้ไม่ให้ให้ให้แบบมีห่มไหม้พร้อมค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าไม่อยากให้เพิ่นไอตากแดดหลายตากแดดหลายเพิ่นก็บ่สำบายคือกันงัวก็เด้ เป็นหวัดเป็นไอ เป็นไข้คือคนนี่แหละค่ะ ตอนตื่นเช้ามาบางช่วงหนึ่งหันกะแดดแห้ง ช่วงเมษาไปปลายเมษาแดดแห้งกะ วัวกะ เป็นไข้ค่ะจามมีน้ำมูกคือกัน แม่เพียวก็ได้ซื้อยาอัด อัดใส่ในหมากกล้วยค่ะหมากกล้วยสุกเอายาแก้ปวดหันอัดใส่ในคือยัดยัดใส่ในหมากกล้วยสุกค่ะแล้วก็ให้เพิ่นกินค่ะ ตัวละเม็ดตัวละสองเม็ด แม่เพียวโอ้ยงัวก็มีไข่มีวัด ตื่นเช้ามาแม่เพียวก่อนที่เสียอีก่อนที่เสียออกมาล่ามมาเลี้ยงนี่ค่ะ ต้องจับเบิ่งใบหูเพิ่นก่อนค่ะใบหูเพิ่นอุ่นบ่เย็นบ่ถ้าใบหูเย็นคือว่าเพิ่นนี่ น้องงัวเพิ่นบ่สำบายนะคะถ้าใบหูเย็นนะ เพิ่นปวดหัวเป็นไข้เป็นหวัดค่ะถ้าไอ้ใบหูเพิ่นนี่อุ่นอุ่นแบบนี้ก็แปลว่าปกติค่ะอาการเพิ่นค่ะ สิปกติ นี่ก็นางลิลลี่นะคะนี่ พี่คนโตแต่ดื้อค่ะดื้อมาก ตัวพุ่นกะ เป็นแม่เพิ่นกะบีบี้ ล่ามคนละแปลงคนละแปลงคนละแปลงแล้วเสื้อก็อย่างยาวเลยนะคะ ก็ว่าให้เพิ่นอีย่างได้อิสระเลยค่ะย่างแบบนั้นเลย เพิ่นหูเวลาบ่ายสามปุ๊บแม่เพียวก็ปล่อยแล้วเพิ่นก็ สิกินค่ะบ่กินไปเพิ่นสิบ่ไปใส่แล้วเพิ่นสิกินวนเดี๋ยวมอง ให้เนี่ยแหละค่ะเพราะหญ้ามีแต่หญ้าอ่อนเพราะว่าหญ้ามันถึกฝนค่ะถึกฝนได้สองสามวันแล้วเพิ่นก็ ขึ้นนะคะ เป็นหญ้าปลูกค่ะปลูกเอง แปลงนี้แปลงนี้ หนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลง สี่แปลง สี่แปลงแปลงนี้แล้วก็แปลงบนแปลงที่ห้าที่หก เกือบสองไร่แล้วค่ะที่ปลูก ปลูกหญ้าให้วัวนี่ ตัวนี้ก็ไอ วิสาค่ะวิสา กินหญ้าดีเด้อวิสานี่เพิ่นกินดีค่ะเล็มหญ้าดี เพิ่นจะกินเพิ่นไม่เงยหน้าเลยนะวิสานี่เพิ่นกินดีค่ะ อีตัวนี้น่ะอีไม่ค่อยไม่ค่อยกินเท่าไหร่ค่ะตัวนี้นะคำคูณเนี่ยเป็นพี่ของคำแพงนะคะ ไม่ค่อยกินหญ้าค่ะ พันธุ์ตัวนี้นะ น้ำเชื้อตัวนี้นะ แม่เพียวผสมนะ ต้นเฉพาะตัวนี้เฉพาะตัวนี้นะสองพันห้านะคะ น้ำเชื้อตัวนี้นะ ผสมหลอดค่ะ ผสมเทียมผสมหลอดนะสองพันห้า นี่นะคะ จะเดินไปดู กองสันเดินไปดูนำกัน หญ้าเนี่ยเขียวปึ๊ดเลยค่ะหญ้าเนี่ย หญ้าขึ้นขนาดตกสองสามวันเองนะคะนี่ตกตะกี้นี่ฝนนะ วางหนึ่งนะถ้าตกตลอดอีกถ้าตกวันนี้อีกพรุ่งนี้ก็สีเขียวปึ๊ดเลยค่ะ หญ้าพวกไอ้หญ้าไอ้ไนนี่หญ้าไนพวกไอ้แพงกูล่าเนี่ยขึ้นไวค่ะขึ้นไวค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ปุ๋ยคือมีปุ๋ยในตัวคือปุ๋ยที่มูลวัวค่ะ ที่เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ขี่ไปเลยค่ะเพิ่นก็ถ่ายไปเลยถ่ายลงในนามันก็เป็นปุ๋ย ปุ๋ยแบบธรรมชาติของเฮานะคะเพิ่นก็สีงามค่ะ เพิ่นก็สีงามเพิ่นก็สีไต่ไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะนี่ เนี่ยแพงกูล่านะคะเพิ่นก็สิไต่ไปเรื่อยๆนะคะนี่อ่อนนะคะนี่ อันนี้ก็คือปุ๋ยมูลอีขี้ขี้งัวเฮาค่ะ ปุ๋ยธรรมชาติ ตัวนี้นะคะมาเบิ่ง มาเบิ่งอี คำคูณค่ะ มาเบิ่งคำคูณนะคะ เป็นวัวไม่ค่อยกินหญ้าน้ำเชื้อนี่แพง ไม่ค่อยกินหญ้าค่ะ แล้วก็เป็นอีวัวที่ไม่ค่อยทันเพื่อนค่ะจะอี จะเป็นวัวคล้ายๆวัวอีสมองบ่ค่อยทันค่ะอยากซ่าอยาก อยากซ่าอยากอีเนี่ยใดเนาะ บ่ทันหมู่ค่ะ แล้วก็เป็นวัวที่ขี้ย่านนะคะ พันธุ์ตัวนี้นะขี้ย่าน ย่าน ถ้าเปรียบเทียบคนกับซื่อบื้อนะคะเพิ่นอยากซื่อบื้อนะคะ ถ้าอีแป้งหญ้าตัวไหนที่ล่ามให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นบ่กินเพิ่นก็สินอนลงค่ะเพิ่นคัดนะคะเพิ่นจะนอนนอนนอนให้ง่ายมองใหม่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะงัวตัวนี้นะ แม่เพียวแล้วอ้าวว่างัวตัวนี้คือเป็นแน่นี่ เลยไม่ค่อยกินหญ้าน้ำเชื่อแพงก็หญ้าค่ะน้ำเชื่อเพิ่นนะ อายุเพิ่นนี่ก็ปีกว่าแล้วนะคะนี่ปีกว่า <coughs> ปีกว่านะคะนี่ นี่นะคะ คำแพงไปไหนเนาะคำแพง นี่ค่ะ ไม่ค่อยจะกินหญ้าได้หญ้านี่บ่แม่นบ่มีหญ้าเลยค่ะหญ้าลายเลยค่ะหญ้านะ ขึ้นอ่อนพอดีกินเลยค่ะเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งหญ้าค่ะ พอดีเล็มพอดีนั่นเลยแต่ไม่กินค่ะไม่กินตัวนี้นะแม่เพียวกะ เอาไว้ตรงที่แบบไอ้หญ้าหลายๆเนี่ยอ่อนๆเพราะว่า เพิ่นเชื่องเนาะเพิ่นไม่ค่อยอยากกินหญ้าบ่ทันหมู่ ถ้าเปรียบเทียบกับคนกับ เป็นวัวเป็นคนกับเป็นเฉื่อยชาแบบนี้ค่ะเฉื่อยชาโง่โง่ ไม่ได้สนใจยัง อืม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  ย่างทางใดก็ ตับไปเลยค่ะย่างทางใดไม่ได้ลีกเฮาเด้อย่างกันเลย อันนี้กับพี่สาวลิลลี่ค่ะนี่ลิลลี่ ลิลลี่นี่ขี้ร้องค่ะขี้ร้องขี้โมโหขี้หงุดหงิด ไม่พอใจคือร้องโวยวายแล้วลิลลี่นี่ขาดแม่ไม่ได้ค่ะต้องอยู่กับแม่ค่ะ ต้องล่ามก็ต้องล่ามติดแม่นะคะเลี้ยงเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงอยู่กับแม่เวลาผูกในข้อก็ต้องผูกกับแม่ ลิลลี่นะคะ นี่นะคะแม่เพิ่น บีบีนี่ เป็นวัวขี้อ้อนขาดแม่ไม่ได้ก็ต้องอยู่กับแม่อายุเพิ่นก็ เยอะเลยนะคะนี่เติบหนึ่งเลยนะนี่ สองปีสามปีแล้วอายุเพิ่นนะ แต่ยังงอแงค่ะยังจะกินนมแม่อยู่นะคะนี่ แม่เพียวว่าโอ้นิสัยวัวแต่ละตัวนี่ไม่เหมือนกันเลย ขาดแม่ไม่ได้ค่ะแม่ในห่างไม่ได้ร้องหา ถ้าตอนเช้าเนี่ยดึงแม่ออกก่อนก็ ลิลลี่ก็จะร้องอยากไปกับแม่ ล่ามก็ต้องล่ามติดกันเลี้ยงก็ต้องเอาเลี้ยงติดกันผูก ในคอกตอนนี้กลางคืนก็ต้องผูกติดกันค่ะขาดแม่ไม่ได้ตัวนี้นะขาดแม่ไม่ได้นะคะ นิสัยวัวไม่เหมือนกันค่ะ ไม่เหมือนกัน อีคำคูณนี่แม่ไม่ค่อยรักเพื่อนได้นี่คำคูณเนี่ย ไม่ค่อยรักแม่ไม่ค่อยรักไม่ค่อยสนใจ วิสานี่ไม่ใช่ลูกของแม่ของบีบี้นะคะซื้อมาค่ะซื้อมา เพื่อนๆก็ไม่ค่อยชอบเพื่อนหรอกค่ะวิสานี่ก็อยากเพื่อนๆก็อยากเกลียดค่ะอยากเกลียดเวลาล่ามไม่เพียวก็ล่ามห่างๆค่ะ ผูกก็ผูกห่าง เพราะว่าลิลลี่นี่จะอิจฉานี่ อิจฉาค่ะบ่ให้วิสาเข้าใกล้เข้าใกล้แม่ค่ะ วัวก็เหมือนคนค่ะวัวกับวัวกับเป็น อิจฉาริษยาคือกันค่ะวัวก็เดี๋ยวแม่เพียวสังเกตแล้ววัวของแม่เพียวนี่ อีวิวิสานี่จะอยู่กับอีคำคำคูณค่ะอยู่กับคำคูณ เขาจะไม่เป็นไรสองคนคู่นี้นะ เขาจะนอนอยู่ด้วยกันค่ะถ้าเข้าใกล้ลิลลี่นะเป็นเรื่องค่ะ นะคะ แม่เพียวก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำขอบคุณค่ะ